รู้สึกว่ามันแตกต่างด้วยเรื่องระบบต่างๆ ด้วยความที่มัธยมสังคมมันอาจจะไม่ได้โตเท่าในมหาวิทยาลัย แต่พอรั้วมันกว้างขึ้น การตามการสอบหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นการพึ่งตัวเองเป็นสัดส่วนใหญ่ ดังนั้นก็ถือเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีครับที่จะโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต Hi, I'm Frank เมธาสิทธิ์ สีสัน I'm now studying at Rajabhat University of Kanchanaburi at English major. I'm a freshman and I like to do singing and do performance. สวัสดีครับ เมธาสิทธิ์ สีสันครับ ชื่อเล่นชื่อแฟรงค์นะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ณมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี คณะครุศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษครับผม นิสัยส่วนตัวนะครับ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะติดตลก เป็นคนที่จะชอบ enjoy ชอบทำกิจกรรม ชอบเข้าร่วมกิจกรรมของมหาวิทยาลัย หรือว่าก็ชอบมาตั้งแต่ช่วงที่อยู่มัธยมแล้ว เป็นคนง่ายๆ สบายๆครับ ไม่ค่อยซีเรียส แต่ติดที่ว่าเป็นคนขี้เหงาอะไรงั้นจะชอบมีเพื่อนมากๆครับ ที่เลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี เพราะว่าส่วนตัวเลยเป็นคนที่ภูมิลำเนาอยู่ในตัวเมืองกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ด้วยตัวมหาลัยอยู่ค่อนข้างที่จะใกล้กว่ามหาลัยอื่น เลยเลือกที่จะอยู่ที่นี่เพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับครอบครัวด้วย แล้วก็เราก็มีของดีของเราอยู่ในจังหวัดอยู่แล้ว ก็เลยเลือกที่จะเรียนที่นี่ครับผม ก่อนหน้านี้ได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏก็อยู่ในตัวรั้วมหาลัยนี้นะครับ มีประสบการณ์อยู่ในรั้วนี้มาแล้ว หก ปีครับ เป็นรุ่นแรกของนักเรียนสาธิตเลย ช่วงที่อยู่โรงเรียนสาธิตกิจกรรมที่จะทำหลักๆ ก็จะเป็นเรื่องของการร้องเพลงครับในสิ่งที่ชอบทางอาจารย์ที่โรงเรียนก็ได้มีการสนับสนุน เช่น มีการทำร้องเพลงลงในช่องของโรงเรียนของตัวเอง ได้มีการเข้าร่วมการแสดงละคร การพากย์การต่างๆ ครับผม สิ่งที่นำมาจากโรงเรียนเก่านะที่นำมาใช้ในมหาวิทยาลัยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการแสดงออกถึงความสามารถ ความมั่นใจที่จะเข้าสังคม เช่นในเรื่องของการร้องเพลง ผมก็นำมาต่อยอดในการเข้าร่วมการแข่งขันการร้องเพลงที่คณะมนุษยศาสตร์ที่มีการจัดขึ้นครั้งล่าสุด ก็ได้รางวัลที่หนึ่งมา เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตครับผม ในระบบการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยนะครับสำหรับคนอื่นอาจจะรู้สึกว่ามันแตกต่าง ด้วยเรื่องระบบต่างๆ มันจะไม่เหมือนจากการเรียนสมัยมัธยมที่จะเป็นการพึ่งพาตนเอง ต่างจากมัธยมที่จะมีอาจารย์คอยดูแล แต่เนื่องจากผมศึกษามาจากสาธิตมาก่อน ระบบการเรียนจะค่อนข้างคล้ายๆกัน ดังนั้นในเรื่องของการรับผิดชอบ การตาม การสอบหรืออะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นการพึ่งตัวเองเป็นสัดส่วนใหญ่ ดังนั้นก็ถือเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีครับที่จะโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต ในการเรียนราชภัฏนะครับก็ค่อนข้างสนุกเลยครับในการร่วมกิจกรรม อย่างล่าสุดก็ได้เข้าร่วมเป็นชีลีเดอร์ของทางมหาวิทยาลัยที่ได้เป็นตัวแทนไปแข่งให้กับคณะสาขาครุศาสตร์ แล้วก็ได้รางวัลที่หนึ่งมา เพื่อที่จะไปแข่งต่อในกีฬาพจนคราชภัฏสัมพันธ์ในอนาคตครับเป็นประสบการณ์ที่ดีครั้งหนึ่งเลยครับ เวลาในการเรียนนะครับเราจะมีในการคือเราก็ค่อนข้าง concentrate ในการเรียนเต็มที่ครับ ส่วนในการทำกิจกรรม เราก็ให้ความเต็มที่ครับ ในการซ้อมอย่างเชียร์ลีดเดอร์นะครับจะเป็นการซ้อมช่วงประมาณ ห้า โมง ในการซ้อมผมอาจจะไม่ได้สะดวกมาซ้อมเท่าคนอื่น แต่ผมก็ทำเต็มที่ครับเพื่อที่จะทำให้มันออกมาอย่างดี ในเรื่องของการฝึกซ้อมอาจจะเพราะส่วนหนึ่งบ้านผมอยู่ในตัวเมือง อาจจะอาศัยอยู่ไกลจากคนอื่นที่อาศัยอยู่ในหอระแวกมหาวิทยาลัย ในเรื่องของการเดินทางหรืออะไรเงี้ยอาจจะไม่สะดวกเท่าครับผมในการใช้ด้านของภาษานะครับแน่นอนว่าในการเรียนเราเรียนสาขาภาษาอังกฤษเราก็ต้องได้ใช้ภาษา แต่ถ้าจะนำมาต่อยอดก็อาจจะเป็นในเรื่องของการร้องเพลง หรือว่าการแสดงต่างๆ ในการใช้หรือถ้าอาจจะมีการปรับปรุงนำไปใช้ในอนาคต หรือการใช้ในชีวิตประจำวัน อาจจะเป็นเรื่องของการพูดคุยสื่อสารกับชาวต่างชาติ ให้คำแนะนำต่างๆครับผมประสบการณ์ที่ได้นะครับก็คือความสามัคคีเลยครับด้วยความที่มัธยมสังคมมันอาจจะไม่ได้โตเท่าในมหาวิทยาลัย แต่พอรั้วมันกว้างขึ้น เราก็ได้พบเจอผู้คนมากมาย ได้ทำความเข้าใจ ได้เรียนรู้งาน ได้ใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นมากขึ้นครับผม ในความประทับใจในการเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏก็จะเป็นเรื่องของเริ่มแรกเลยก็ต้องเป็นอาจารย์ทุกท่านก็น่ารักครับ ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนเต็มที่ทั้งอาจารย์ในที่เป็นเจ้าหน้าที่ต่างๆ แล้วก็อาจารย์ในคณะสาขาของตนเอง แล้วก็รุ่นพี่ที่ให้การสนับสนุนอย่างดี ที่เป็นพี่สายรหัสก็น่ารักครับผม ความประทับใจในมหาลัยคือระบบต่างๆนะครับค่อนข้างที่จะเป็นระบบมีการสนับสนุนต่างๆ อาจจะมีบางเรื่องที่อาจจะไม่อำนวยบ้างสำหรับผู้พิการ แต่ว่าทางมหาวิทยาลัยก็มีการปรับปรุงแล้วก็ดูแลมาตลอดอย่างเช่น สนามกีฬาที่ได้มีการปรับปรุงสร้างสเตเดียมขึ้นมาเพื่อรองรับการแข่งขันครับผมก็สำหรับน้องๆนะครับที่จะเข้ามาศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับก็อยากให้น้องๆนะครับลองเปิดโอกาสให้กับทางมหาวิทยาลัยเราลองเข้ามาค้นคว้าหาตนเอง ถ้าทุกคนมีด้านที่ชอบแล้วก็เข้ามาเลือกสาขาวิชาที่ตัวเองชอบ สร้างประสบการณ์ให้กับชีวิต เพื่อที่จะต่อยอดไปเป็นอาชีพในอนาคต และถ้าน้องๆที่สนใจในสาขาภาษาอังกฤษครุศาสตร์ภาษาอังกฤษนะครับ สามารถเข้ามาปรึกษาพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้ง contact ไว้ให้นะ